สุดยอดครับ จับเข้าเด้อ จับเข้าเด้อ โอ้โห สุดยอดครับผม ครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ของวันที่ 17 ครับ มกราคม พ.ศ. 2564 ครับ ครับ มื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลสิพามาเอาว่าวลงเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ สองห้องครับ นี่ครับ สองห้อง บ่แม่นเด้อครับ สองห้อง ชื่อกับทีมงานนี่คือกันนะครับ สองห้องสองซาวครับผม ครับ นี่ว่าวพี่รักครับ นี่กับว่าวไอ้หนุ่มหน้ามน คนหน้าตาดีครับ คนขุดข้าวปุ้นครับ นี่ครับ เจ้าของว่าวครับ เดี๋ยวสิมาสาวลงครับ สิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ พี่น้อง รอชมครับผม ครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สี่แล้วครับ ที่เอาลงมานี่ ห้วย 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 คือเป็นแบบนี้ละ เอา
ขึ้นแล้ว
โอ้ ขาดีๆ
ไอ้ตัวบ่เซ็ตเขา
<laughs> ครับ โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับ เสือกอยู่บนฟ้าครับ ขนาดว่าวตัวน้อยๆ เด้อครับ 120 130 เซนครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ โอ้ย ครับ งาม งามครับ ว่าวตัวนี้ โพดโพครับ สาวลงครับ ที่รถครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เจ้าของว่าวเพิ่นสิสาวลงครับ ปั่นครับ สภาพตัวว่าวครับ ตัวนี้ก็เป็นสองห้องเด้อครับ พี่น้องครับ หรือว่าบ้านผมเอิ้นว่าธนูนะครับ ตัวนี้กับตัวบ่ใหญ่ครับ 130 เซนติเมตรครับ ธนูเรียบร้อยครับผม มื้อคืนลมค่อนข้างดีมากนะครับ ช่วงประมาณตี 2 ตี 3 ครับ ครับ เอ้า คือมีฮอดเฟือง เฮ้ย มัน <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาติดตามครับ จะเป็นจั่งใดครับ ครับ ยืนสานั่นละนก ครับ งามครับตัวนี้ สอดแจ้งครับ เป็นตัวที่สี่ที่บ่าวเจ๋งคนอุบลเอาลงมื้อนี้เด้อครับ พี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ ลีลาเป็นดีครับว่าวตัวนี้ ครับ เล็กเด็ดแจ๋วครับผม นี่ครับ โอ้ เสือกเกือบขาดครับพี่น้อง อีกบ่องหนึ่งครับ ครับ โอ้ งามครับ งามครับ สุดยอดครับ จับเข้าเด้อ จับเข้าเด้อ โอ้โห สุดยอดครับผม ครับ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ลายธงชาตินะครับ นี่ครับ เข้าสนุขาดบ่ โอ้ ขาดเนาะ ขาดบังกออีหลีนี่ บังกอคุ้มครับพี่น้อง บ่ได้ฟันเข้าบังกอไว้ครับ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับไผเข้ามาแล้วครับ ถ้ามักคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อครับ และคลิปต่อๆ ไปครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 ของวันที่ 17 ครับ มกรา พุทธศักราช 2564 เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ